โอ้โห แรงจริงครับ คำหมื่นจะทำวิธีไหนนะครับผม ดูนะครับผม แม่ๆ นะครับ โอ้ ดูครับ ใช้เท้าเหยียบ โอ้โห ฉลาดมากๆ เลยนะครับ คนทีมมองอะไรครับผม ดูนะครับ ถอดมีดแล้วนะครับ สวัสดีครับผม สวัสดีทุกท่านทุกคนนะครับ สวัสดีแม่ๆ พี่ๆ FC ทุกท่านทุกคนนะครับ วันนี้นะครับ คนทีมทำอะไร ตัดต้นหมาก ไม่ใช่ เรียกว่าต้นตาว แต่ว่าอีกภาษาอื่นผมไม่รู้นะครับ แต่ว่าภาษาบ้านเราก็เรียกว่าต้นตาว ตัดให้ช้างกินนะครับ ช้างกินดีมากๆ เลยนะครับ เราตัดไปแล้วคนละสองต้นนะครับ เราพักบริเวณวัดนะครับผม เพราะว่าเราไม่กล้าตัดเยอะนะครับ หมดแล้วค่อยตัดให้ใหม่นะครับ ต้นแบบนี้จะหาได้ง่ายแถวภาคใต้นะครับ ภาคใต้จะมีเกือบทุกที่เลยนะครับ ภาคอีสานเราจะมีแถวกาฬสินธุ์นะครับ แถวกาฬสินธุ์จะเยอะนะครับ ถ้าอยู่แถวอีสานกาฬสินธุ์จะเยอะนะครับ ต้นคล้ายๆ ต้นหมากนะครับ แต่ว่าไม่ใช่นะครับ โอ้ นี่เอาไปให้บัวตองก่อนนะครับ บัวตองสวัสดีค่ะก่อนเร็ว จ้าก่อน เสียง สวัสดีค่ะก่อน
จ้าก่อน
จ้าดีๆ สวย สวัสดีค่ะก่อน
เสียงน้ำเสียง
เสียง
เสียงน้ำเสียง
เอ็ก เสียง
เสียง
เอ้า ทำไมเต้น เอ้า จ้าก่อน เสียง สวัสดีค่ะ เสียงก่อน
จ้า เสียงดี
เสียง
เสียง จ้าแล้วเสียง เสียง
ดังๆ
เสียง เสียง เสียง
เออ นะพักแล้วครับ เราพักสลามินนะครับ เอามาพี่โต เก็บเอา
เก็บเอา เก็บ เก็บไป
ดูนะครับผม น้องช้างจะกินแบบไหนนะครับ คือต้นแบบนี้เขากินทั้งต้นเลยนะครับ ทั้งต้นทั้งใบนะครับ นี่นะครับ ดูนะครับ เขาจะเหยียบให้มันแตกนะครับ ต้นแบบนี้ช้างกินทุกอย่างเลยนะครับ แม้จะทั้งใบแล้วก็ต้นจะไม่เหลือเลยนะครับ จะไม่เหลือเลยนะครับ มันต้องจะฉีกไว้ไหม เฮ้ย อี ฉีกไว้ไหมบ่ต้อง โอ้โห จะฉีกใบออกก่อนนะครับผม
ต้นตายบ่ครับ
ต้นตายบ่ ต้นตายแล้วนาย แม่นบ่ ใบคือแห้งๆ ดูเจ๊ของเรานะครับ หิวแล้ว เจ๊เราหิวแล้วนะครับ ยืนมองแล้ว กินเก่งนะครับผม บ่าวตองเป็นทุกอย่างเลยนะครับ เราก็ถือว่าทำความสะอาดให้กับทางวัดด้วยนะครับ ต้นแบบนี้ก็ปลูกไว้ก็ไม่ได้ทำอะไรนะครับผม ก็ถากถางออกให้ทางวัดด้วยนะครับผม ตกแต่งนะครับ ให้มันดูสะอาดหูสะอาดตานะครับ แข็งนะครับผม ไม่ใช่ไม่แข็งนะครับ แข็ง เลยบ่ตอง โอ้ ดูคำหมื่นของเรานะครับ โอ้โห ใช้งาให้เป็นประโยชน์นะครับ โอ้โห แรงจริงครับ คำหมื่นจะทำวิธีไหนนะครับผม ดูนะครับผม แม่ๆ นะครับ โอ้ ดูครับ ใช้เท้าเหยียบ โอ้โห ฉลาดมากๆ เลยนะครับ นี่ครับ ดูครับ เก่งมากๆ เลยนะครับ วิธีกินต้นตาวนะครับ แต่ว่าภาษาอื่นผมไม่รู้แล้วนะครับ ว่าเขาเรียกอะไรนะครับ ดูเขาใช้เท้านะครับ ใช้เท้าเหยียบให้มันแตกนะครับ ใช้เท้าเหยียบให้แตกนะครับ ดูครับ โอ้โห ฉลาดมากๆ เลยนะครับ นี่ ดูครับความพยายามของเขานะครับ เก่งมากๆ ครับ ดึง โอ้โห เฮ้ย ฉลาดมากๆ เลยนะครับ เหยียบ เหยียบไม่แตก เริ่มจะฉีกได้แล้วนะครับ ดูครับ เริ่มจะฉีกได้แล้ว โอ้ เก่งมากๆ เลยครับ ฉลาดจริงๆ นะครับ ช้างนะครับ ไม่มีมีดนะครับ ไม่มีมีดเหมือนคนนะครับ แต่ว่าสามารถกินไม้ใหญ่ๆ ได้นะครับ สามารถฉีกไม้ได้นะครับผม แรงเขาเยอะนะครับ นี่ครับ ได้กินแล้วนะครับ คำหมื่นจะได้กินแล้ว ได้กินแล้วนะครับผม อร่อยมากๆ เลยนะครับ ต้นแบบนี้นะครับ แถวบ้านเราไม่ค่อยมีนะครับ ถ้ามีนี้จะ เขาเรียกว่าอะไรดี ถ้ามีจะประหยัดอาหารมากๆ เลยนะครับ คือเขากินทุกอย่างเลยนะครับ ต้นนี้ ทั้งต้น ทั้งใบ ทั้งลูกนะครับผม ทั้งผล นี่ครับผม กินได้ทุกอย่างเลยนะครับ จะกินต้นกินใบหมดเลยนะครับ ไม่เหลือนะครับ ต้นแบบนี้นะครับ ถ้าอยู่แถวบ้านเรามีนี่จะประหยัดมากๆ เลย ส่วนมากจะเยอะ เยอะแถวภาคใต้นะครับ ภาคใต้จะเยอะนะครับ แถวภาคใต้จะเยอะนะครับ อีสานเราจะมีแถวกาฬสินธุ์นี่จะมี ผมเห็นตามที่ผมเห็นนะครับ แถวกาฬสินธุ์จะเยอะเหมือนกันนะครับ เราจะตัดให้เรื่อยๆ นะครับ เราไม่ตัดให้มาเยอะนะครับ เพราะว่ากินต้นแบบนี้ต้องใช้เวลานานนะครับ กว่าจะหมดแต่ละต้นนะครับ ต้องใช้เวลานานนะครับ ตัวตัดลงมาแล้วจะไม่หมดนะครับ เดี๋ยวท่านพระอาจารย์จะดุเลยนะครับผม <laughs> หมดแล้วเขาตัดให้กินเรื่อยๆ นะครับ มะตองก็เก่งเหมือนกันนะครับ ไม่ใช่ย่อยเลยนะครับ มะตองก็เหยียบเหมือนกันนะครับ เหยียบเพื่อจะฉีกให้มันแตกนะครับ มะตองต้นเดียวใช้เวลานานนะครับ ฉีกออกไหม มะตอง ตัดให้อีกนะครับผม ตัดให้อีกคนละต้นนะครับ ให้อีกเชือกละต้น กว่าจะถึงเวลาออกทัวร์ตอนเย็นก็คงจะหมดนะครับ เฮ้ย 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 ลงมาแล้วนะครับ เอาไปให้คำหมื่นก็ได้ คำหมื่นจัดให้สามต้นนะครับ รอบแรกเอาไปแล้วต้นหนึ่งนะครับ รอบนี้เอาให้สามต้นเลยนะครับ เพราะว่าควาญก็จะได้พักผ่อนนะครับ ช้างก็จะได้กินไปเรื่อยๆนะครับ เพราะต่างคนต่างจะนอนนะครับ เวลาพักผ่อนให้เขากินไปเรื่อยนะครับ กว่าจะถึงเวลาออกทัวร์นะครับ ให้กินอิ่มเต็มที่เลยนะครับ บัวตองนี้ยังไม่ให้เยอะนะครับ ให้ต้นเดียวไปก่อนนะครับ เพราะว่ากว่าจะหมดนะครับผม กว่าจะหมด บัวตองก็เริ่มกินได้แล้วครับ เพราะว่าเราต้องใช้มีดผ่าให้น้องนะครับ เพราะว่าน้องแรงไม่ถึงนะครับ น้องแรงไม่ถึง ผมใช้มีดผ่า เพื่อจะให้เขาได้ฉีกง่ายๆนะครับ เพราะว่ามือหรือว่าแรงไม่ถึง แรงยังไม่เยอะเท่าคำหมื่นนะครับ ไม่สามารถฉีกไม้กินเองได้นะครับ เราต้องผ่าให้เขานะครับ ผม นี่นะครับ เราผ่าให้เขานะครับ ให้เขาได้จับได้ฉีกง่ายๆนะครับ บริเวณวัดร่มเงาก็ดีนะครับ นี่นะครับ ต้นไม้ที่กินได้นะครับ เอา บัวตอง กด กดลง หักเอา หักเร็ว อุ้ย เก่งเหมือนกันนะครับเนี่ย คำหมื่นสบายเลยนะครับผม กินอย่างสบายเลยนะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับผมที่เข้ามารับชมนะครับ ขอบคุณนะครับผมที่เข้ามารับชม เข้ามาเป็นกำลังใจให้กับช่องพังคำหมื่นของเรานะครับ ขอบพระคุณมากๆเลยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ครับผม สำหรับวันนี้นะครับ ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ